สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ้า สาวดำพารวยก็จะมาพบปะกับแฟนคลับของตัวเองเป็นประจำนะคะ ก็คือมาพบปะกับแฟนคลับให้โชคให้ลาภนะคะ ก็หมายความว่าเป็นช่องที่ อ่าเป็นช่องแนะนำแนวทางนะคะ เสียงโชคเสียงลาภ นะคะ เป็น ประจำกันทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอย ทั้งสามฮานอยนะคะ หรือเป็น หวยใหญ่นะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้ หา เลขที่เราชื่นชอบนะคะ จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ จะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นความหวังของทุกๆท่านนะคะ ของทุกๆคนนะคะ ช่องสาวดำพารวยนะคะ เป็นช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ เป็นช่องเป็นเพียงสื่อกลางที่ อ่าเป็นแนวทางตัวเลขให้ท่านเลือก ให้ท่าน ดูให้ท่านชมเป็นประจำนะคะ ท่านชื่นชอบเลขของใครเลขตัวไหนนะคะ ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ เป็น เลข ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเพื่อให้แฟนคลับนั้นได้ดูเพื่อที่จะได้หาตัวเลขที่ท่านชื่นชอบแล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะคะ คนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่แน่ท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ก็เป็นได้นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนกับแฟนคลับ ทุกๆท่านก็เข้าใจดีนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขมงคลที่แฟนคลับรอคอยนะคะ วันนี้แม่ให้มาแล้วนะคะ นะคะ เลขมงคลเก้าเป็นนั้นว่าแฟนคลับทุกท่านรู้ดีนะคะ ว่าคือเลขอะไรเลขใครเนาะ อ่ะ งวดนี้แม่ท่านจะให้มานั้น เป็นเลขอ่าท่านให้เลขออมสินด้วยนะคะ ให้เลขออมสินด้วย แฟนคลับเตรียมปากกาจดเลยนะคะ สาวดำจะบอกเลขใหญ่ก่อนนะคะ นี่ที่ท่านพูดมานะคะ
หนูหาออมสินวันที่สองพฤษภาให้แม่หน่อย
นะนะคะ คือท่านน่ะอยากจะทำหวยออมสินให้ด้วย เพราะงวดที่แล้วท่านทำมามันเข้า แต่ท่านไม่ให้เอาลง สาวดำจะเอาลงท่านบอกว่ามันจะทำให้แฟนคลับงงวุ่นวายว่างั้น <laughs> อันนี้คือท่านพูดมาแบบนี้ สาวดำก็ให้ท่านฟังตามที่ แม่พูดมา มีหลักฐานชัดเจน แม่อยากจะได้หวยออมสินวันที่ สิบ วันที่สองกับวันที่สิบหก ที่ออกมาสองงวดนะคะ ท่านจะเอามาทำ ท่านส่งมานะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นคำพูดของท่าน เราสาวดำก็ได้ฟังกับท่านนี่แหละนะคะ
ทำให้แล้วกลับหัวกลับหางเลขหมดทุกตัว
ทำให้แล้วกลับหัวกลับหางเลขให้หมดทุกตัวหมายถึงว่าตัวเทียบ ที่แม่ท่านบอกกับตัวเทียบคือสาวดำเคยถามท่านไปว่าที่แม่สอนสูตรอะแม่บอกว่านี่คือตัวเทียบ และสาวดำเลยถามแม่ว่าตัวเทียบคืออะไรแม่ท่านก็เลยแนะนำมาเลยบอกมาว่าตัวเทียบก็หมายความว่าถ้าเป็นเลขแปดก็คือเลขสาม แต่ทีนี้ว่าตอนเนี้ยท่านถ้ามีเลขแปดท่านก็จะท่านก็จะกันให้ด้วยคือบอกเป็นเลขสามด้วยอะไรประมาณเนี้ยแม่ท่านเลยบอกว่า อ่า ตัวกันตัวเทียบแม่กลับหัวกลับหางให้หมดแล้วแม่พูดอย่างนี้นะคะ อ่า
ทำให้แล้วกลับหัวกลับหางเลขหมดทุกตัว
อ่ากลับหัวกลับหางเลขหมดทุกตัว
แปดเลขหกเลข เก้ากลับหมด
อ่า <laughs> นะคะทีนี้เราก็มาดู นะมา มาดูเลขที่แม่ท่านทำให้นะคะ อ้าว หวยวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้ดูแค่ตรงนี้คงไม่เป็นไรเพื่อเป็นการยืนยันว่านี่ลายมือแม่เนาะ อ่ะ มีโทรศัพท์เข้า เนี่ยนะคะ เนี่ยลายมือแม่นะคะ นะคะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะอ่า ทีนี้ ที่แม่ให้มานะคะ หวย ใหญ่งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขมงคลเก้าก็คือของแม่สมุทรปราการนะคะ ให้มาแล้วที่ห้าสี่ศูนย์นะคะ ห้าสี่ศูนย์นะคะ แล้วก็สี่ห้าเจ็ด ตัวเด่นแม่ที่ท่านวงกลมก็คือห้าเจ็ด เลขบนนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสี่สองสอง เลขเน้นๆก็คือห้าเจ็ดกับสองสองนะคะอันนี้บนนะคะ อันนี้บนนะคะ ก็ท่านก็กลับเอานะคะ ทีนี้เลขล่าง ท่านให้มาที่เน้นๆก็คือสี่แปด เจ็ดเจ็ด สองห้านะคะอันนี้หวยใหญ่นะคะ หวยใหญ่นะคะแฟนคลับจดนะ ห้าสี่ศูนย์ สี่ห้าเจ็ด อันนี้วงกลมให้เลยนะคะตัวเต็งท่านก็คือสี่ห้าเจ็ด แล้วก็คือห้าเจ็ดนั่นคือตัวเต็ง แล้วก็สี่สองสองนี่ก็คือตัวเต็ง เหมือนกันนะคะแล้วก็สองสองคือเป็นเลขเต็งก็หมายความว่าข้างบนก็มีสี่ศูนย์นะคะ ข้างบนก็คือสี่ศูนย์เป็นตัวรองห้าเจ็ดนี่เป็นตัวเต็ง สี่เจ็ดนี่เป็นตัวรอง สองสองนี่ก็เป็นตัวรองนะคะ อ่ะเข้าใจแล้วเนาะอ่ะทีนี้เลขล่าง เลขล่างก็คือสี่แปด สองห้าอุ้ย อุ้ยขนลุกเลยสองห้าตรงกันกับหวยที่สาวดำไปขอ เจ้าแม่ตะเคียนทองห้าพี่น้องที่บึงบัวใหญ่ แล้วเมื่อคืนนี้ท่านก็มาหาสาวดำด้วยสาวดำลงคลิปให้ไปแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่เช้ามืดเลย แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะตัวเต็งแม่ก็คือ สี่แปดสองห้านี่เลขล่างนะคะอันนี้หวยใหญ่นะคะ รีบไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้เลยค่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะไปหาซื้อเลขหวยรัฐบาลไว้เลยนะคะไปหาซื้อเลยค่ะ อุ้ยสาวดำตกใจเลย อ๋อนะคะ ให้มาแล้วค่ะมีใบเดียวหางเดียวเท่านั้นนะคะ แม่ให้มาเท่านี้นะคะและจะไม่มีให้อีก แม่คัดกรองมาดีแล้วนะคะแฟนคลับจ๋านี่คือเลขมงคลเก้าของแม่สมุทรปราการนะคะฟังอีกครั้งนะคะ ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็ห้าเอาขอโทษแล้วก็สี่ห้าเจ็ด ตัวเต็งก็คือห้าเจ็ด แล้วก็สี่สองสอง แล้วก็สองสองนะคะ ตัวตัวรองก็คือสี่เจ็ดกับสี่ศูนย์นะคะนี่เลขบนนะคะ เลขล่างก็คือสี่แปด สองห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ด สองห้านี่ไปตรงกับที่สาวดำไปขออ่าแม่เจ้าแม่ตะเคียนทองห้าพี่น้องที่บึงบัวใหญ่ที่อำเภอบัวใหญ่เมื่อวานนี้ และสาวดำก็ได้บอกว่าแม่แม่ บอกว่าแม่จ๋าถ้าจะออกตัวนี้หรือถ้ายังไงขอไปเข้าฝันลูกด้วยไปหาลูกด้วยเมื่อคืนนี้ฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนทองว่าท่านมาเนี่ยมาที่บ้านสาวดำเนี่ย เลขที่บ้านสาวดำสองหกสอง นะคะอายุสาวดำ อ่าหกสิบห้าปีนี้ อ่าบอกเสร็จสับเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่แน่เนาะ <laughs> ค่ะ บ้านเลขที่สาวดำสองหกสองอายุหกสิบห้าปี ไปขอแม่เมื่อวานนี้ได้สองห้านะคะไปขอแม่ตะเคียนทองที่บึงบัวใหญ่เนาะอ่าสาวดำก็บอกไปก็ไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อ่าแล้วทีนี้
แม่ได้แล้ววันที่สองพฤ ษภา แม่ได้หวย ให้เขาส่งมาให้แล้ว
อ๋อแม่บอกคือแม่บอกให้สาวดำส่งเลขออมสินไปให้วันที่หนึ่งวันที่สองที่ออกแล้วก็วันที่สิบหก พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย มีคนส่งมาให้แม่แล้วแม่เลยบอกอ่ะทีนี้แม่ทำให้แล้วนี่อ๋อแม่ส่งมานี่ อันนี้เป็นหวยออมสินนะคะ ออมสินอย่าอย่างงนะคะอย่าไปงงนะเพราะสาวดำพูดชัดเจนนะนี่ออมสินนะออมสินวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ อ่าแม่เห็นว่าเที่ยวก่อนแม่ทำมันเข้าไงทีนี้แม่ก็เลยทำให้เผื่อใครอยากจะซื้อ แต่ก็ไม่แน่นะมันก็ไปออกหวยใหญ่ได้แหละ <laughs> แล้วแต่เนาะอ้าวแม่ให้มาแล้วออมสินจ้า ให้มา สามเก้าสาม สองตัวก็คือเก้าสาม แล้วก็ให้สามหกสามสองตัวก็คือหกสามแล้วก็ให้สามเก้าแปด นะคะ อ่าใครโทรมาอีกเนาะฮัลโหลจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวโทรมานะคะ
ฮัลโหลจ้าพี่พี่สาวดาว
อ่าโอเคจ้ะพี่อัดคลิปอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่จ้า แล้วก็มี สามเก้าแปดสองตัวก็คือเก้าแปดแล้วก็สามหกแปดสองตัวก็คือหกแปด แต่ท่านเน้นที่ สามเก้าสามกับ กับเอ่อกับเอ่อเก้าสามอ๋อนี่ไงที่แม่บอกว่าเทียบให้แล้วน่ะ ก็คือเลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกันแม่ท่านก็เลยให้มา เก้าสามแล้วก็หกสาม แล้วก็ เก้าแปด เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน ก็คือหกเก้าโอ๊ยขอโทษจากหก หกแปดนะคะหวยออมสินก็มีสามเก้า นะคะหกสามเก้าแปด แล้วก็หกแปด นะคะอ้าวเราไม่มีหกสามเหรออ๋อมีแล้วหกสามเนาะ เก้าสามเอ้ามีแล้วอ๋อจ้ะจ้ะ เลขล่างก็คือสามเจ็ด แล้วก็เจ็ดห้านะคะอันนี้คือออมสินนะคะแม่กลับหัวกลับหางให้ทุกตัวแล้วลูก อ่าอะไร ลูกอะไรเนี่ย อ๋อ แม่กลับหัว ไว้จริงๆได้ ลูกลูกทำสูตรนี้อ๋อจ้ะจ้ะโอเคชัดเจนแล้วนะคะแฟนคลับจ๋านะคะ หวยใหญ่แม่ตัวเต็งแม่ก็คือห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะตัวเต็งแม่คือสี่ห้าเจ็ดนะคะที่ท่านวงกลมแดงๆเนี่ยก็คือสี่ห้าเจ็ดนี่คือตัวเต็งของแม่นะคะ แล้วก็ สี่สองสอง ตัวเต็งก็คือสองสอง ท่านเน้นมาบนนะคะ เลขบนแม่สองตัวก็มีตัวเต็งนะคะห้าเจ็ดนี่คือตัวเต็งของแม่เลยนะคะ แล้วก็ตัวรองก็มีสี่เจ็ด สองสองสี่ศูนย์นี่คือเลขบนเลขล่างก็คือสี่ สี่แปด สองห้าเจ็ดเจ็ดตัวเต็งแม่ก็คือสองห้าโอ้โหอโยยอโยยอโยยสาวดำขนลุกเลยแล้วก็หวยออมสินนะไม่เกี่ยวกันกับหวยใหญ่นะออมสินนะคะก็คือ เอ่อเก้าสาม หกสาม เก้าแปดหกแปดเลขบนนะคะออมสินนะคะตัวเต็งแม่ก็คือเก้าสาม เลขล่างออมสินนะคะสามเจ็ด เจ็ดห้าตัวเต็งก็คือสามเจ็ด โอ้สามเจ็ดนี่ท่านบอกว่าสามเจ็ดตัวเต็งตัวเต็งนะคะโอเคจ้ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะไม่มีใครร่วงรู้ได้นะคะว่าหวยจะออกตัวไหนออกออกเลขอะไรนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะที่แม่ให้มานะคะทุกๆคนทุกๆช่องที่ทำสูตรนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เป็นเป็นช่องช่องทุกช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะช่องสาวดำพารวยก็เป็นเพียงสื่อกลางนะคะอ่าที่มาแนะนำแฟนคลับนะคะให้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภโดยหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐ ของอ่าสลากกินแบ่งนะคะของรัฐบาลเท่านั้นนะคะลอตเตอรี่ไปหาซื้อไว้เลยค่ะอย่าว่าแต่ท่านเลยสาวดำก็จะไปหาเหมือนกันกับสี่ห้าเจ็ด ตัวเต็งแม่เลยนะคะสี่ห้าเจ็ดนะคะ สี่ห้าเจ็ดตัวรองก็คือสี่สองสอง นะคะของแม่นะคะแล้วก็ แล้วก็ มีสามหางนะคะ แล้วก็ แล้วก็ห้าสี่ศูนย์ค่ะ เออตาเกี้ยงฝันตาเกี้ยงใหญ่เกี้ยงก็ฝันว่า ไปซื้อสี่สี่ศูนย์แล้วออกจริงๆแกว่าอย่างนี้นะตาเกี้ยง <laughs> ของโอ้ของอุ้ยของปู่องค์อาจได้อะไรล่ะเมื่อวานเนี่ย ฮะ โอ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ้ยท่านผู้ชมจ๋าแฟนคลับจ๋าไปตรงกับหวยปู่องค์อาจด้วย โอ้ยสาวดำขนลุกสู้ๆเลยเอ๊ะอะไรอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเนี่ย ของตาเกี้ยงได้เลขอะไรโอ้โอ้โอ้ยนึกขึ้นได้พอดีเราดูก่อนจ้ะ ของตาเกี้ยงได้เลขอะไร โอ้ยของตาเกี้ยงได้สี่ห้าเจ็ดจ้ะท่านผู้ชม ของปู่องค์อาจได้สี่ห้าเจ็ดโอ้ยขนลุกทั้งตัวเลย สี่ห้าเจ็ดแล้วก็สองสี่สอง โอ้โห โอ้ยทุกๆคนลุกมากเดี๋ยวสาวดำก็จบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสาวดำก็จะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะโอ้ยตรงกันเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็สาวดำไปขอจากเจ้าแม่ตะเคียนทองห้าพี่น้องก็ได้สองห้าของแม่ก็ได้สองห้าค่ะข้างล่างนะคะสองห้ากับสี่แปดกับเจ็ดเจ็ดนะคะอืม นั่นเลยสาวดำเขียนดีกว่าทีนี้ สาวดำก็เห็นเห็น พ่อเขียนนะลองอีกนั่นดูสิ ลองอีกแล้วท่านผู้ชม เป็นยังไง นะ โอ้คนโทรศัพท์มาเยอะเหลือเกินเนาะ ฮัลโหลจ้าเดี๋ยวห้านาทีโทรมานะอัดคลิปอยู่จ้า
ครับผม
แม่ได้เลขอะไรนะ อืม อืมอืม อืม เขียนไว้ก่อนเป็นพยาน ขอทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอให้โชคดีจริงๆค่ะนะคะ ขอให้ถูกอย่างงวดนี้นะคะ รอนะคะท่านผู้ชมจ๋ารอหวยอ่าซองพี่พี่พี่ลุงมานะพี่หนูมานะคะ รอหวยซองพี่หนูมานะคะถ้าเกิดว่าหวยซองของพี่หนูตัวไหนมีตรงกันกับของปู่องค์อาจและของแม่อ่าสมุทรปราการ ลุยเลย <laughs> นะคะอ่าโอเคจ้า ยังรอรอค่ะรอรอหวยซองเนาะอืมเผื่อมามีมาตรงกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำด้วยนะคะขอทุกๆท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันนะคะ